ไฟหรี่ค่ะ เปิดไฟหรี่วงแหวนทำงานนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ อ่าวันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max เจ็ดสิบแปด วัตต์นะคะ ตัวนี้พร้อมวงแหวน เจ็ด ดี แบบมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ Devil Eye นะคะ ลูกค้าได้เลือกต่อเข้าระบบไฟหรี่นะคะ เปิดไฟหรี่ปุ๊บวงแหวนทำงานนะคะ ติดพร้อม Devil Eye แบบนี้นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟ พอเปิดไฟต่ำนะคะ ตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ